สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ จิ๊บมาพร้อมกับถุงจาก mille นะคะ ที่อัดแน่นไปด้วยเครื่องสำอางคอลเลกชันใหม่นะคะ ประกอบไปด้วย Eyeshadow และ Lip Palette ทั้งหมด 4 ตลับนะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะมา create look ให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ จิ๊บบำรุงผิวด้วย History of Who ก่อนนะคะ จิ๊บใช้ Bishop Essence นะคะ ช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดเพื่อให้ผิวสุขภาพดี แล้วก็เตรียมพร้อมได้รับการบำรุงต่อไปค่ะ จากนั้นนะคะ ตามด้วย Mille Super Whitening Rose Gold BB Cream SPF 30 PA บวกบวกบวกค่ะ จิ๊บใช้สี Glowing Natural นะคะ สีจะพอดีกับผิวหน้ามากเลยค่ะ บีบีครีมสูตรทองคำนะคะ ก็ปกปิดผิวได้ดีมากนะคะ เนียนกริบให้หน้าขาวกระจ่างใสค่ะ แล้วก็ติดทนนานตลอด 24 ชั่วโมงด้วยค่ะ ตามด้วย Mille Snail Collagen Pack นะคะ SPF 25 PA บวกบวกค่ะ เป็นแป้งหอยทากคอลลาเจนนะคะ ที่เรียบเนียนปกปิดได้ดีมากๆเลยค่ะ กดซับบริเวณที่ต้องการปกปิดเป็นพิเศษด้วยนะคะ มาที่งานคิ้วนะคะ จิ๊บใช้ Mille 3D Eyebrow Pencil Waterproof ค่ะ เขียนไปตามรูปคิ้วเลยนะคะ จากนั้นถมให้เต็ม แล้วใช้แปรงอีกด้านหนึ่งเกลี่ยให้ฟุ้งค่ะ มาแล้วค่ะ Eyeshadow Palette ใหม่นะคะ น่าเล่นมากๆเลย Mille Greasy Glow Eye Palette นะคะ จิ๊บใช้สี 01 Pink Garden นะคะ แพ็กเกจดีงามมากๆเลยนะคะ แถมยังมีสีสีสวยๆในตลับเดียวด้วยนะคะ สามารถแต่งได้ทั้งลุคกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยค่ะ เริ่มจากสีที่ 2 นะคะ ลงบริเวณเปลือกตาค่ะ จากนั้นใช้สีชมพูนะคะ ลงบริเวณเบ้าตาแล้วก็ขอบตาล่างค่ะ คัดเบ้าด้วยสีน้ำตาลนะคะ เพื่อเพิ่มมิติให้ตาดูลึกแล้วก็เซ็กซี่ขึ้นค่ะ ตามด้วย glitter eyeliner นะคะ เขียนที่หัวตาแล้วก็บริเวณกึ่งกลางเปลือกตาเพื่อเพิ่มมิติให้กับดวงตาค่ะ ใช้ Mille Waterproof Eyeliner นะคะ เขียนให้เป็นเส้น Cat Eye ค่ะ แต่งตาเสร็จแล้วจิ๊บเขียนขอบปากด้วย Mille Velvet Matte สีแดงนะคะ ทาทับด้วย Mille Greasy Glow Lip Palette นะคะ เป็นเนื้อครีมกึ่ง matte นะคะ ในตลับเนี่ยก็จะมี4เฉดสี ขอบอกว่าสีสดชัด แล้วก็ติดทนนานสุดๆไปเลยค่ะ เสร็จแล้วปัดแก้มด้วย Mille Cubic Shimmering Rose นะคะ 02 Royal Princess เสร็จแล้วนะคะกับลุคนี้เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้นะคะเพื่อนๆ จิ๊บยังได้ Mille Rose Collagen Cleansing Water นะคะเรามาทดสอบประสิทธิภาพของ Cleansing กันเลยค่ะ Cleansing ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่ามีส่วนผสมจากดอกกุหลาบบัลแกเรียนะคะทำให้ปรับค่า pH ได้อย่างสมดุล แล้วก็ยังมีส่วนผสมของคอลลาเจนนะคะ ที่ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นอ่อนเยาว์เช็ดออกหมดจดได้ดีงามนะคะ แทบไม่ต้องออกแรงถูเลยนะคะ แต่ว่าเราต้อง โปะแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แบบนี้ เช็ดให้ดูครึ่งหน้าแล้วนะคะเพื่อนๆ มันสะอาดหมดจดจริงๆด้วยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ ยังไงเพื่อนๆไปลองใช้กันดูนะ วันนี้จิ๊บลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบฝากกด subscribe ให้จิ๊บด้วยนะคะ